สวัสดีครับ วันนี้พามาชมบรรยากาศ หน้างานนะครับ ช่วงตอนเย็นนะครับ ของวันที่ สิบหก เมษายนนะครับ บางท่านพี่น้องบางคนก็คงจะสังสรรค์กันอยู่ที่บ้านและครอบครัวนะครับส่วนทีมงานเรานั้นก็เริ่ม ลงงานวันแรกนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ ให้ดูนะครับว่า ทีมงานเรา ทำอะไรกันบ้างนะครับ วันนี้พาทีมงานมาผูกเหล็กคานคอดินนะครับ เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับ หลังคาหนึ่งสเต็ป นะครับ มีห้องนอนสองห้อง ห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็ห้องรับรับแขก หนึ่งห้องนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูแบบสถาปัตย์ นะครับ นี่เป็นแบบบ้านนะครับ เป็นแบบบ้าน หลังเล็กๆนะครับ นี่ครับ เป็นแบบบ้านหลังเล็กๆนะครับ กว้างสี่เมตร ยาวแปดเมตรห้าสิบนะครับ เป็นหลังคาหนึ่งสเต็ปนะครับ สเต็ปเดียว นี่ก็จะเป็นรูป รูปด้านหน้านะครับ รูปด้านหน้า อันนี้จะเป็นรูปด้านหลัง แล้วก็ด้านข้างทั้งสอง ด้านนะครับ ซ้ายขวา วันนี้ก็พาทีมงานมา มาผูกเหล็กคานคอดินนะครับ เราจะผูกเหล็กเมนนะครับ เหล็กเมนหลักนะครับ ทั้ง บี หนึ่ง และ บี สอง นะครับ เราก็จะมีคานซอย ช่วงนี้ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องนี้และห้องนี้ก็จะเป็นห้องห้องนอน ส่วนโถงนี้ก็จะเป็นโถงรับแขกแล้วก็พักผ่อนนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ส่วนของแบบงานสถาปัตย์นะครับ บ้านหลังนี้ก็เป็น สไตล์โมเดิร์นนะครับ งานโครงสร้างผมเป็นคนออกแบบเองนะครับ เราก็จะผูกเหล็กแกน สี่เส้นก่อนนะครับ สี่เส้นก่อน แล้วก็จะมาเสริมเหล็กตัวนี้จะเป็นเสริมเหล็กหัวเสา ตัวนี้ก็จะเป็น เสริมเหล็ก กลางคานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบแบบขยาย รูปตัดในการเสริมเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสริมเหล็กหัวเสาด้านนอกบ้านนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเสริมเหล็ก ด้านล่างนะครับ รับโมเมนต์ด้านล่างนะครับ ส่วนนี้จะเป็น เหล็กเสริมหัวเสานะครับ รับโมเมนต์ตรงหัวเสานะครับผม วันนี้ลมค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แรงมากๆ เป็นบรรยากาศ ผูกเหล็ก คานคอดินนะครับผูกเหล็กแล้วก็จะเตรียมตัวเข้าแบบ แล้ว ก็จะเท คอนกรีต คานคอดินนะครับแล้วก็ จะได้เอาดินเข้าในพื้นบ้านแล้วก็บดอัดดินแล้วก็เทพื้นเป็นระดับต่อไปนะครับ วันนี้วันที่สิบหกครับพี่น้องถูกหวยกันหรือเปล่านะครับ ทีมงานเราก็ไม่ถูกสักคนนะครับ ไม่ถูกสักคนเลย เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ เหมือนฝนจะตกนะครับพยากรณ์อากาศก็บอกว่าฝนจะตกวันที่สิบหกถึงสิบแปดเลยนะครับ ตอนนี้นายช่างก็กำลัง ดัดเหล็กหัวเสานะครับให้เข้ากับ ตัวเสานะครับ เราต้อง ดัดเหล็กให้มันเข้าหัวเสานะครับ ก่อนเรา จะผูกคานคอดินเราก็เทลีนก่อนนะครับเพื่อความสะอาดของ ด้านล่างนะครับแล้วก็กันความชื้นที่จะขึ้นมาหา ตัว คานเราได้นะครับ เราจะทำแบบนี้ทุกหลังนะครับ สนใจติดต่อทีมงานเราได้นะครับรับสร้างบ้านก็ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หก เก้านะครับ หลังไม่ใหญ่ครับหลังเล็กๆกระทัดรัดนะครับสำหรับ หนึ่งครอบครัวนะครับที่มีลูกหนึ่งคนนะครับ เราผูกเหล็ก ทั้งหลังแล้วเราก็จะทำการเสริมเหล็ก ท้องคานแล้วก็หัวเสานะครับ เพื่อความแข็งแรงของหัวเสานะครับเพราะหัวเสาจะรับ โมเมนต์เยอะมากนะครับ เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ ทีมงานก็ลุยกันทั้งวันนะครับวันนี้อากาศร้อนมากๆร้อน สุดๆเลยครับ เราจะสร้างหลังบ้านหลังใหญ่นะครับ ตัวนี้คือบ้านหลังใหญ่ของ พี่เจ้าของบ้านนะครับจะเป็นพี่สาวแล้วก็แม่ของพี่เขาอยู่นะครับ หลังนี้ก็จะเป็นสร้างมาเพื่อที่จะเวลาเขากลับจากกรุงเทพเขาก็จะได้มาอยู่ที่นี่นะครับ พรุ่งนี้ก็คงจะผูกเหล็กเสร็จแล้วก็จะทำการเข้าแบบนะครับเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับทำงานยามเย็นนะครับสี่โมงเย็น ฝนข้างบนนี้ก็กำลังจะมานะครับลมก็เริ่มมาปล่อยๆแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้จะตกไหมแต่เขาว่าค่ำนี้ก็ จะตกนะครับ พี่ๆท่านใดที่มาเที่ยวสงกรานต์ที่บ้านนะครับ และกำลังที่จะเดินทาง กลับกรุงเทพก็ขอให้เดินทางด้วย ความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับหลังสงกรานต์นะครับ เราก็หยุดให้ทีมงาน สี่ห้า วันนะครับแล้วก็สตาร์ททำงานใหม่วันที่ สิบหก คือวันนี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube น้อยๆของเราด้วยนะครับ ทีมงานปพนวิชญ์ Engineering นะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตัวสั่งนี่สิบสองเฮ้ย ตัดหมูยาว